อ่ะ คีย์ตามหรือยัง
พวกเราพิมพ์เร็ว
เห็นไหมเราจะแยกออกมานะ แยกออกมา ค่าใช้จ่ายก็จะเป็นสีแดงเนาะ ราคาขายต่อหน่วยก็จะกลายเป็นสีเขียวเพราะถือเป็นรายได้ กำไร ใส่สีเข้ม เราจะหาโกซิก ตอนนี้เราแป้งข้าวเจ้า จะอยู่ที่ สี่พันห้าร้อย บาท ไข่ไก่จะอยู่ที่ สองร้อยสามสิบ บาท กะทิสดอยู่ที่ สี่ร้อยสิบ บาท น้ำตาลอยู่ที่ ห้าร้อยหกสิบ แก๊สอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ รวมค่าใช้จ่ายเป็น ห้าพันแปดร้อย จะขายได้วันละ
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนก่อนก่อนที่ดรสุรทินจะไปต่อตะกี้ใครสังเกตเห็นดรสุรทินแกกดผลรวมมั้ง แกแรงเงาพื้นที่ก่อนแล้วค่อยกด summation นะ นึกออกไหม แต่ถ้าเกิดเราเวลาเราทำเราทำไงเราไปยังเซลล์เป้าหมายของเราแล้วเราค่อยกด summation ถูกปะ นี้ข้อแตกต่างวิธีใช้ให้เร็วแล้วกันนะวิธีใช้ให้เร็วก็คือเวลาถ้าเกิดเราอยากรู้ว่าเราจะรวมอะไรแล้วเราต้องการ คำตอบของมันอยู่บรรทัดล่าง เราก็แรงเงาพื้นที่ไปทั้งหมด ที่ต้องการรวมไปถึงบรรทัดล่างด้วย แล้วเราก็กด sum มันก็ Excel มันก็จะฉลาดโผล่มาให้อยู่บรรทัดล่างให้เรา อันนี้เป็นทริคเล็กๆน้อยๆ เผื่อว่าเราจะทำแบบ สิ่งที่เราอยากจะรู้ว่าหนึ่งวันเราต้องขายกี่ชั่วโมงนะครับเราก็จะพบว่าข้อมูลที่เราใส่เข้ามาเบื้องต้นเนี่ยฮะ มันยังขาดอะไรอยู่ นะครับยังขาดอะไรอยู่เพราะฉะนั้น สิ่งสิ่งที่เราจะต้องไปทำต่อก็คือไปหาข้อมูลมาเพิ่ม นะครับเช่น หนึ่งหน่วยใช่ไหมฮะหนึ่งหน่วยใช้เวลาทำกี่นาที หรือ หนึ่งเอ่อ เขาเรียกนะหนึ่งชั่วโมงลูกค้าเข้ามากี่คน หรือ เอ่อนะฮะอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องวิ่งไปหามานะฮะวิ่งไปหามาเพื่อที่ให้รู้ว่าตกลงแล้วสมมติว่าทั้งวันนั้นลูกค้ามีอยู่สองเจ้า นึกออกไหมลูกค้ามีอยู่สองเจ้าซื้อเจ้าละ เจ้าละเท่าไหร่วะ เจ้าละ สามพันถุง นะฮะ ขายไปหกพันถุง แล้วทำไหวหรือเปล่าหรืออะไรเงี้ยอันนี้ไม่รู้เออนะฮะสังเกตดูอันนี้คือเอ่อสิ่งที่เราอยากจะรู้ซึ่งเราก็จะพบว่าข้อมูลที่เรามีอยู่มันไม่พอหน้าที่ของเราก็คือต้องไปหาหาเพิ่ม นะครับในสหกิจก็เหมือนกันเวลาเราออกสหกิจนะฮะ เวลาเราออกสหกิจก็ พี่ๆเขาทำงานเสร็จนะฮะเขาก็จะมาเอ่อเวลาเราเจอปัญหาสิ่งที่เราจะต้องวิ่งไปถามหาก็คือเอ้ยปัญหาแบบนี้วันหนึ่งเกิดขึ้นกี่ครั้ง สัปดาห์หนึ่งเกิดขึ้นกี่ครั้ง เดือนหนึ่งเกิดขึ้นกี่ครั้งมันเกิดขึ้นทุกวันหรือเปล่ามันเกิดขึ้นเมื่อไหร่เกิดขึ้นตอนแปดโมงเช้าหรือเกิดขึ้นตอนสิบโมงเช้าหรืออะไรเนี่ยฮะไอ้ข้อมูลพวกนี้คือสิ่งที่เราต้องวิ่งไปเก็บเพื่อที่จะเอ่อเอามาบันทึกข้อมูล แล้ว Excel ค่อยช่วยเราทำงานต่อได้นะครับแต่อันนี้เอาเบื้องต้นก่อน สี่ ยี่สิบเอ็ด อ่า C โช ไปที่ Data ไปที่ What if Analysis ไปที่ Goal Seek ขึ้นหน้าต่าง Goal Seek ขึ้นมาแล้ว บรรทัดแรกมันขึ้นว่า Set Cell คือ ซี ยี่สิบเอ็ด คือช่องที่เรากำลังจะหา Set Cell ที่ ซี สิบหก To value แปดสองสี่ห้าศูนย์ ให้เลือก อ่ามันมันไม่มีรูปชีตอยู่ อ่าให้เราเลือกได้ว่าเราจะเลือกเซลล์เพราะฉะนั้นตรงนี้เอ่อ true value คือเป้าหมายที่เราต้องการ อ่าทีนี้เราอยากจะได้กำไรเป็น เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย ราคา ยี่สิบห้า บาทเท่าเดิม ถามว่าจะต้องขายกี่กล่อง ตอนนี้เราขายได้กี่กล่อง ปัจจุบันตอนนี้เราขายได้กี่กล่อง เฮ้ย นี่อยู่นี่อยู่นี่สามร้อยยี่สิบเออ สามร้อยยี่สิบแล้วเราอยากจะเพราะฉะนั้นช่องที่เราอยากจะเปลี่ยนคือช่องนี้ถูกไหม อ่า ผมใส่ไว้ในช่องนี้แล้วกันนะ เอ่อไม่ใช่กล่องที่จะขายได้ เปลี่ยนเป็นสีฟ้า มีสีอ่อนกว่านี้ไหมเนี่ย อ่ะ เพราะฉะนั้น เราก็ใช้ data what if analysis ไปที่ go seek นะครับเซลล์ที่เราจะต้อง ต้องการรู้ก็คือกำไรจาก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย จาก เอ่อ เดี๋ยวถามถามพี่ตุ๊กก่อนพี่ตุ๊กไอ้ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อยผมไม่ได้เป็นสูตรเป็นไรป่ะ ต้องเป็นสูตรนะ เออผมต้องอันดูกลับไปก่อน อ่ะตอนนี้ผมเพิ่มมาที่คอลัมน์ F นะฮะที่คอลัมน์ F เปลี่ยนเป็น ต้องการกำไร เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับต้องการกำไร เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เราจะขายได้กี่กล่อง นะครับจำนวนกล่องที่อยากจะเปลี่ยนคือจากสามร้อยยี่สิบกล่องจะต้องเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่ นะครับถ้าเรากำไรจาก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กลายเป็น เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย นะครับเราก็ไปที่ Data เดี๋ยวก่อนไปที่ Data ไปที่ What if Analysis ไปที่ Go Seek นะครับแล้วเราก็บอกว่าจาก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย กำไรที่ต้องการกลายเป็น เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย เกิน เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย โดยเซลล์ที่เราต้องการจะเปลี่ยนก็คือจำนวนกล่องที่ขายได้สามร้อยยี่สิบกล่องในราคาขายยี่สิบห้าบาทเท่าเดิมเราจะต้องขายเป็นกี่กล่องกดเข้าไปปั๊บผลลัพธ์ที่ได้ก็จะออกมาเป็น สามร้อยเก้าสิบแปด กล่อง นะครับ ขาย ยี่สิบ ห้า บาทเท่าเดิมกำไรจะเป็น เก้าหมื่นแปดพันห้าร้อย อ่ะผมทำ ผมทำเปรียบเทียบให้ ให้เราเห็นชัดขึ้นนะฮะ Goal Seek นะครับ Goal Seek มันจะเปลี่ยนตัวแปรให้เราได้หนึ่งตัวแปรนะครับหนึ่งตัวแปรเช่น อาจารย์สุรทินตั้งโจทย์ไว้ว่า ถ้าอยากจะได้กำไร เพิ่มขึ้นจาก นะครับจาก ห้าพัน นะฮะเดี๋ยวผมกลับไปที่สารตั้งต้นก่อน ยี่สิบห้า ใช่ไหม จาก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย จาก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย อยากจะได้กำไรเป็น แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ นะครับโดยที่ตั้ง ตั้งโจทย์ความต้องการไว้ว่าเราอยากจะเปลี่ยนราคาขายอยากจะให้เอ่อ Excel มันทดสอบราคาขายให้เราว่ากำไรจาก ห้าหมื่นหนึ่งพัน เป็น แปดหมื่นสองพัน ราคาขายควรจะเปลี่ยนเป็นเท่าไหร่นะครับเราก็ใช้ Goal Seek โดยที่ยึดไปที่ช่อง ช่องที่เราต้องการคงที่ไว้นะฮะช่องที่เราเอ่อกำไรที่เราต้องการนะฮะอันนี้คือเป้าหมายนะฮะกำไรที่เราต้องการ กำไรที่ทำได้ในปัจจุบันแล้วอีกบรรทัดหนึ่งก็คีย์กำไรที่เราต้องการนะฮะแล้วก็อีกบรรทัดหนึ่งก็ไปกดเซลล์ที่เราต้องการเปลี่ยนนะฮะครั้งแรกผมไปกดว่าเซลล์ที่ต้องการเปลี่ยนคือราคาขาย มัน Excel ก็แนะนำว่าอยากจะได้กำไร แปดหมื่น นะฮะราคาขายก็ต้องเปลี่ยนจาก ยี่สิบห้า เป็น ยี่สิบเก้า กว่าๆนะครับ ทีนี้ ตะกี้อาจารย์สุรทินยกตัวอย่างว่าถ้าเกิดเปลี่ยนเปลี่ยนจำนวนเปลี่ยนปริมาณขายนะครับแต่ดันอาจารย์สุรทินดันเพิ่มกำไรเข้าไปอีกนะฮะผมก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเพื่อให้เปรียบเทียบง่ายๆเราอยากจะได้กำไรเท่าเดิมแล้วกันนะ แปดหมื่นสองพัน นะฮะอยากได้กำไรเท่าเดิม แปดหมื่นสองพัน ขายราคาเดิมคือ ยี่สิบห้า อยากจะรู้ว่าเราควรที่จะขายเพิ่มขึ้นกี่กล่อง นึกออกใช่ไหมฮะก็คือจากเดิมเนี่ยเราบอกว่าราคา ยี่สิบห้า บาท นะฮะอยากจะได้กำไร แปดหมื่น ก็ต้องขาย ยี่สิบเก้า บาท ทีนี้ให้ Goal Seek ทำให้มันให้ Excel ทำให้เราใหม่ว่าเฮ้ยถ้าเกิดเราขาย ยี่สิบห้า บาทเท่าเดิมแต่เราต้องขายเพิ่มสักกี่กล่องนะฮะผมก็ตั้งมาอีกหนึ่งคอลัมน์นะฮะแล้วก็บอกว่าอยากจะได้กำไรจาก ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เป็น แปดหมื่นสองพันสี่ร้อยห้าสิบ โดยที่อยากจะให้ไปเปลี่ยนที่จำนวนกล่องจาก สามร้อยยี่สิบ กล่องเป็นเท่าไหร่ พอกด Goal Seek ไปมันก็จะขึ้นมาว่าต้องขาย สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด จุดสี่สอง กล่องนะฮะก็คือประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด กล่องกว่าๆเราก็จะได้กำไร แปดหมื่น นะฮะกำไร แปดหมื่น ตามที่เราต้องการก็คือพูดง่ายต้องขายเพิ่มขึ้นอีกประมาณสักห้าสิบกว่ากล่องนะฮะห้าสิบกว่าถุงนะฮะ อันนี้ก็คือ เอ่อสิ่งที่ Excel มันทำ feasibility ให้เราว่าถ้าเราอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้น เราต้องเพิ่มราคาขายนะ แต่ถ้าเกิดเราไม่อยากเพิ่มราคาขายเราก็ต้องเพิ่มปริมาณขาย นะฮะอันนี้คือ ประเด็นที่หนึ่งทีนี้เราก็ยังสามารถเล่นต่อได้ว่าถ้าราคาขายไม่เพิ่ม ปริมาณขาย ปริมาณขายก็ยังไม่เพิ่มนะ เราอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้นเราต้องไปเปลี่ยนอะไร สมการ สมการกำไร เราได้ก็คือกำไรได้มาจากรายได้ลบต้นทุนถูกไหมเปลี่ยนราคาขายก็เปลี่ยนปริมาณขาย ถูกไหม รายได้มันได้ P คูณ Q อะราคาขายคูณปริมาณขายเพราะฉะนั้นอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้นก็ต้องขายราคาแพงขึ้นหรือไม่ก็ขายให้มันได้เยอะขึ้นนะฮะอันนี้ Goal Seek Excel ทำให้ นะครับ อีกอันหนึ่ง ถ้าราคาขายหรือปริมาณขายหรือหรือรายได้ของเราคงที่แต่เรายังอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้นเราต้องทำไง ต้องทำไง นักโลจิสติกเก่งเรื่องนี้ทุกคนเลยนะ นะฮะรายได้มันทำยากถูกไหมรายได้เราต้องไปพึ่งลูกค้า นะฮะต้องไปชวนให้ลูกค้ามาซื้อเยอะๆการที่เราอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้นก็คือเราต้องลดต้นทุนนะครับเราอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้นจาก ห้าหมื่น เป็น แปดหมื่น แล้วเราจะไปลดต้นทุนตัวไหนดีก็ไปเนี่ยเราก็ไปดูอยากจะลดต้นทุนแป้งข้าวเจ้า อยากจะลดต้นทุนไข่ไก่อยากจะลดต้นทุนกะทิอยากจะลดอะไรก็ทำได้ นะครับหรือว่าอยากจะลดต้นทุนรวม ค่าใช้จ่ายรวมมันจะต้องเป็นเท่าไหร่เราถึงจะได้กำไรเท่านี้ นะฮะก็ทำได้ Goal Seek ก็ทำให้ นะฮะ นึกออกไหม นะฮะเพราะ Goal Seek แต่ Goal Seek มันทำให้แค่หนึ่ง หนึ่งพารามิเตอร์ นะฮะ ภาษาหนึ่งตัวแปรแล้วกันหนึ่งหนึ่งตัวแปร นะครับ เอ่อมัน มันไม่สามารถทำเก่งขนาดทำให้สองตัวแปรได้ถ้าเกิดเราอยากจะได้สองตัวแปรเราก็ต้องเอาเอ่อ สร้างมาอีกเซลล์หนึ่งเอาที่ P คูณ Q ก็คือราคาขายคูณปริมาณขายเราอยากจะเปลี่ยนในช่องนี้ก็บอกมันไปว่าเราอยากเปลี่ยนช่องนี้เดี๋ยวมันก็จะแนะนำให้แล้วเราก็ไปคูณเอาเองทีหลังอะไรเงี้ย นะฮะ ประมาณหนึ่ง พอนึกออกไหมอันนี้คือ วิธีการทำ เอ่อเขาเรียกว่าการทดสอบความเป็นไปได้ การทดสอบความเป็นไปได้เพื่อที่จะทำให้เราสามารถวางแผนได้ว่า การที่เราจะขายได้สามร้อยเจ็ดสิบกล่องเนี่ย เราทำไหวเปล่า นะฮะเราทำไหวเปล่าก็คือ จำนวนชั่วโมงนะฮะเนี่ย หนึ่งวันต้องขายกี่ชั่วโมงสมมุติสามร้อยยี่สิบกล่องเนี่ยไม่ต้องขายแปดชั่วโมง นะฮะเราถึงจะได้สามร้อยยี่สิบกล่อง นะครับแปด สี่ สาม สองก็คือชั่วโมงหนึ่งต้องได้สี่กล่อง นะฮะชั่วโมงหนึ่งได้สี่กล่องเอ้ยสี่สิบกล่องไม่ใช่สี่นะฮะชั่วโมงหนึ่งได้สี่สิบกล่องตกประมาณสักเกือบนาทีกว่าๆนาทีกว่าๆต้องขายได้นะฮะเพราะฉะนั้นเราบอกว่าถ้าเกิดขายได้สามร้อยเจ็ดสิบ เอาแปดไปหาร แปดไปหารแปด แปดประมาณ หกเจ็ดชั่วโมงใช่ไหมเดี๋ยวเอ่อชั่วโมงเอ่อประมาณเดี๋ยวตะกี้ ตะกี้ประมาณสัก สี่สิบใช่ไหมก็ประมาณสักห้าหกสิบถุงนะฮะห้าหกสิบกล่องต่อชั่วโมงก็ตกนาทีละกล่องที่เราจะต้องขายได้เพื่อที่จะให้ได้กำไรประมาณสัก แปดหมื่น ถ้าเกิดเราบอกว่า แปดชั่วโมงขายไม่ทันหรอกสามร้อยเจ็ดสิบ นะฮะ เราก็ต้องมานั่งดูถ้าเกิดอัตราของลูกค้ามาเท่าเดิมประมาณสักสองนาทีมาคนหนึ่งสองนาทีขายได้กล่องหนึ่งหรืออะไรเนี่ยฮะไอเวลาที่เกินห้าสิบถุงเนี่ยมันก็เราจะต้องบวกเพิ่มเข้าไปว่าเราต้องทำงานเพิ่มขึ้นอีกกี่ชั่วโมง นะฮะอันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นว่าเราจะต้องเอากลับมานั่งคิดเราจะได้รู้ว่า จากเดิมเราเคยเปิดร้านแปดโมงเช้าเลิกงานห้าโมงเย็นอยากจะได้กำไรเพิ่มขึ้น เราก็เพิ่มเวลาขายไปอาจจะต้องเลิกหกโมงถึงจะขายได้สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ดกล่อง นะฮะหรือว่าอาจจะต้องขายเป็นทุ่มครึ่งหรืออะไรเนี่ยฮะเราก็จะคำนวณได้ นะฮะ อ่ะมีประเด็นอะไรต่อ อันนี้คือเครื่องมือ ที่หนึ่งที่จะทำให้เราดู ดูดีขึ้นนะฮะดูดีขึ้นว่าเอ่อเราจะ ตั้ง ไปบอกไปบอกลูกพี่เราอะฮะไปบอกพี่เลี้ยงเราว่า เอ๊ะถ้าเกิดตรงนี้เปลี่ยนนะฮะไอ้ตรงนี้เปลี่ยนไปเท่านี้เนี่ยมันจะทำให้เรามีอะไรเพิ่มขึ้นมีกำไรเพิ่มขึ้นมีเวลาเพิ่มขึ้นหรืออะไรก็ว่าไปหรือขายได้เพิ่มขึ้นนะฮะอันนี้ Excel ช่วยได้ นะครับ
เอาละเราตอนนี้นะเราจะสร้าง Data Table ขึ้นมาก่อนนะ เราใช้แกนจำเมื่อวานเมื่อวานเราจำได้ไหมที่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ลากเป็นแกน ตอนนี้เราต้องลากเป็นแกนขึ้นมาคือนะตอนนี้เองเราตั้งสมมติฐานก่อนว่าวันหนึ่งเราขายได้สามร้อยกล่อง หรือสามร้อยสิบกล่อง หรือสามร้อยยี่สิบกล่อง หรือสามร้อยสามสิบกล่อง ในราคาที่ยี่สิบห้าบาท ยี่สิบหกบาทยี่สิบเจ็ดบาท เพราะคือโดยหลักการแล้วมันต้องเอายี่สิบห้าคูณสามร้อยใช่ไหม ถูกปะ ยี่สิบห้าคูณสามร้อยก็ใส่ที่ช่อง C ยี่สิบหก ยี่สิบหกคูณสามร้อยก็เท่ากับ D ยี่สิบหก ถูกปะ นี่คือการคำนวณ เข้าใจวัตถุประสงค์ไหม เราต้องการรู้ว่ารายได้ต่อวันเนี่ย เมื่อกี้ Goal Seek เนี่ยเรามีการหาหนึ่งครั้ง ถ้าเกิดสมมติเราตั้งสมมติฐานว่า ราคา ยี่สิบห้า บาท ขายได้วันละสามร้อยกล่องจะมีรายได้เท่าไหร่ ซึ่งถ้าเกิดเราทำตัวนี้ทั้งหมดเนี่ยตั้งราคาขาย สามสิบสี่ บาท กับวันหนึ่งสามร้อยหกสิบ กล่อง ต้องมานั่งคำนวณแต่ละช่องแต่ละช่องแต่ละช่อง หรือเอาง่ายๆอีกอย่างหนึ่งแม่สูตรคูณเลยแล้วกัน แม่สูตรคูณความหมายก็คือสองคูณสองเท่ากับสี่ใช่ไหม สองคูณสามเท่ากับ สามคูณสี่ สามคูณสี่เท่ากับ เอ้ยวัดเอาอย่างนี้วัดเอา บี หนึ่ง นะ บี หนึ่ง ใส่หนึ่ง บี สอง ใส่หนึ่ง แล้วก็ บี สาม เท่ากับ บี สอง คูณ บี หนึ่ง เออ บี หนึ่ง คูณ บี สอง เท่ากับ เออ enter เอาละตีครอบเลย ตีครอบตั้งแต่ B เออนั่นแหละ ไล่ไปเลยจนถึงสุดท้ายเออนั่นแหละคราวนี้ไปที่ data table ไปที่ data what ifs ใช่ row มันคือตัวหนึ่งข้างบน เออแล้วก็คอลัมน์ เท่ากับตัว C เอ่อ บี สอง กดโอเค เห็นไหม แม่สูตรคูณ นี่คือ data table ซึ่ง แม่สูตรคูณเมื่อกี้มันก็เทียบเท่ากับตัวของราคาขาย ต่อกล่อง คูณด้วยปริมาณขายต่อวัน เพื่อจะได้หาตัวเลขออกมา ว่าเราควรจะขายที่เท่าไหร่เพื่อเป็น Data ที่ง่ายขึ้น ราคาขายกับปริมาณขายมันสัมพันธ์กัน หนึ่งคูณหนึ่งเท่ากับหนึ่ง สองคูณสองเท่ากับสี่ สามคูณสามเท่ากับ เก้า สี่คูณสี่เท่ากับสิบหก เป็นชายธง อย่าเพิ่งตกใจอย่าเพิ่งตกใจเดี๋ยวค่อยไปทีละขั้นแต่นี้กำลังบอกความหมายคือ data table ก่อน คราวนี้เรากลับไปที่